พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่สิบตอน เขาลางความวุ่นวาย มาฮามู่เสาะหาไท่ผิงกับปาถูปวนหลอทั้งหมดหารือลับกันรอบหนึ่งไท่ผิงกับปาถูปวนหลอหลังจากต้อนรับผู้แทนพระองค์ต้าหมิงก็ตระเตรียมกลับที่มั่นของตนเองเนื่องเพราะวันพรุ่งนี้ท่านผู้แทนพระองค์จะไปเยือนสถานที่ต่างๆพวกมันจึงต้องกลับไปตระเตรียม หลังจากฟังคำบอกเล่าของมาฮามูพวกมันก็เห็นว่าระหว่างนี้หาสือหาเหิมเกริมเกินไปหาสือหามีกำลังกล้าแข็งพวกมันต้องจับมือกันค่อยสะกดพิชิตได้ ดังนั้นรับปากมาฮามูว่าพอกลับไปถึงก็จะระดมกำลังทำการกดดันต่อหาสือหา มาฮามูพอส่งพวกมันจากไป ยังเรียกประชุมขุนพลคู่ใจหารือรอบหนึ่งพลันปรากฏผู้คนรุดมารายงานว่ามีคนบุกรุกกระโจมที่พักของผู้แทนพระองค์พวกมันคิดขัดขวางก็ไม่ทันการ ทั้งกลัวล่วงเกินทูตต้าหมิงจึงไม่กล้าติดตามเข้าไป มาฮามู่พอฟังจบต้องตวัดมือตบหน้ามันฉาดหนึ่งด่าทอไปว่าอุบาทบัดซบพวกเจ้ารับประทานอะไร กลับปล่อยให้ผู้คนบุกรุกเข้าไปเป็นผู้ใดคนที่ถูกตบหน้าตะกุกตะกากว่าสสตรีนางนั้นควบหมาอย่างรวดเร็วไม่ทันเห็นชัดตาแต่ผู้น้อยจดจำรูปร่างของนางได้คล้ายๆเป็นผู้หญิงรับใช้คนโปรดของฮู่อาฮาถุนเรียกว่าถูยาอันใด มาฮามู่รับฟังจนงงงันวูบ มันสั่งฮูหยินจัดเตรียมของขวัญส่งไปให้กับฮาสือหาเพื่อชิงตัวหญิงรับใช้ที่เลอโฉมที่ทัวทัวปู้หัวพึงตาต้องใจมา จึงทราบชื่อของนาง ยามนี้พอฟังย่อมทราบว่านั่นเป็นใครมาฮามู่คิดตบแต่งหญิงสาวนางนี้ความจริงเพียงคิดถอนความโอหังของฮาสือหา ทั้งตักเตือนให้ทัวทัวปู้หัวสงบเสงี่ยมกว่านี้ แต่เมื่อเป็นเช่นนี้กลับสะกิดความสงสัยอยากรู้ของมันขึ้นมาไม่ทราบว่านางมีรูปโฉมอย่างไร ดังนั้นมาฮามู่กล่าวขึ้นว่าพวกเจ้ารุดไปชมดูในกระโจมใหญ่ของผู้แทนพระองค์ต้าหมิงเสี่ยสินกับเสี่ยวอิงแลกเปลี่ยนความคิดกันรอบหนึ่งเจ้าจือจินพลันรุดเข้ามาในกระโจม รายงานขึ้นว่าขวกง มีม้าหลายสิบตัวควบขับมาจากค่ายของมาฮามู่ เสี่ยสินผงกศีรษะแล้วกล่าวว่า ทราบแล้ว เจ้าจือจินรู้สถานการณ์เป็นอย่างดี หลังจากรายงานจบก็ล่าถอยออกไป เสี่ยวอิงมองดูเสี่ยสินกล่าวขึ้นว่า มันเมื่อรุดมาหากสอบถามเจตนาการมาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าสมควรตอบว่าอย่างไร เสี่ยสินกล่าวว่าท่านไม่ต้องบอกอันใดปล่อยให้มันคาดเดาเองยังดีกว่านึกหาเหตุผลบอกต่อมันเสี่ยวอิงขบคิดแล้วเข้าใจในเจตนาของเสี่ยสินขานรับไปว่าใช่แล้วขอคล้อยตามท่าน ทั้งสองหนึ่งถามหนึ่งตอบเป็นไปตามธรรมชาติไม่ว่าผู้ใดก็ไม่รู้สึกว่ามีอันใดไม่ถูกต้อง หารู้ไม่ว่าหญิงสาวนี้ดื้อรั้นเจ้าอารมณ์ปกติมีในตาสูงอยู่เหนือศีรษะนางหนึ่งจู่ๆสอบถามความเห็นของท่านทั้งทำตามข้อเสนอของท่านอย่างน้อยแสดงว่าเกิดความรู้สึกที่ดีต่อท่านอยู่เจ็ดแปดส่วนสำหรับกับหญิงสาวสครานโฉมเช่นนี้หากว่านางไม่ชมชอบท่านต่อให้ท่านเป็นจางเหลียงซึ่งหมายถึงขุนพลคู่บารมีของฮั่นโกโจฮ่องเต้กลับชาติมาเกิดหรือขงเบ้งฟื้นคืนชีพนางก็ไม่แน่ว่ายอมเรียนถามท่านทั้งยังเชื่อฟังท่านแต่ว่าทั้งสองต่างไม่ทันสังเกตเห็นข้อนี้เสี่ยสินขบคิดแล้วกล่าวแต่วันนี้ท่านไม่สมควรบุกรุกมาด้วยวู่วามหากว่าปกปิดร่องรอยไว้ประเสริฐกว่าตอนนี้อาจสร้างความตื่นตัวแก่มาฮามู่ขึ้นมาเสี่ยวอิงกล่าวอย่างไม่ยอมรับนับถือว่าพวกมันตื่นตัวแล้วจะเป็นไรข้าพเจ้าเป็นคนของฮู่อาฮาถุนทุกความเคลื่อนไหวอยู่ในความควบคุมของมาฮามู่ ส่วนถูเหมินเป่าอินเหนียงเหนียงไม่ได้เผยโฉมมาฮามู่ยังไม่ระแวดระวังนางขณะที่ท่านนำพวกเราจากไปยังมีปัญหาใดหรือ เสี่ยวอิงเข้าใจว่าจุดประสงค์การมาของพวกมันเพียงเพื่อพิสูจน์ว่าแคว้นวาลาสถาปนาท่านข่านหรือไม่ ยามใดที่มีหลักฐานแน่ชัดต้าหมิงจะกรีธาทัพมาปราบปราม ดังนั้นขอเพียงนำตัวถูเหมินเป่าอินไป มีมเหสีของข่านมองโกผู้นี้เป็นพยาน ก็เพียงพอกับการจัดการแคว้นวาลาหารู้ไม่ว่าฝูกัวกงเดินทางมาด้วยตัวเองจุดประสงค์อยู่ที่หลังจากที่ยืนยันศักดิ์ฐานะของทัวทัวปู้หัวยังจะพบปะกับมัน เสี่ยสินย่อมไม่เปิดเผยความลับนี้ต่อนางเพียงทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า ท่านยังไม่ทราบความนี้ยังมี โอ้สรุปว่าท่านไม่สมควรวู่วามถึงเพียงนี้เสี่ยวอิงกล่าวอย่างขุ่นข้องใจว่าใช่แล้วพวกท่านล้วนฉลาดปราดเปรื่องมีแต่ข้าพเจ้าไร้เดียงสาข้าพเจ้าหุนหันวู่วามแต่หากมิใช่ข้าพเจ้าต่อให้ใต้เท้าหยางอยู่บนทุ่งหญ้าจวบจนแก่เฒ่าก็ไม่แน่ว่าจะสืบทราบข่าวคราวของทัวทัวปู้หัวเสี่ยสินขบคิดดูรู้สึกมีเหตุผลจึงกล่าว นั่นก็มิผิด คนมีส่วนได้ก็มีส่วนเสียหากมิใช่ท่านข้าพเจ้ายังไม่ทราบข่าวโดยเร็วถึงเพียงนี้ เรื่องราวหลังจากนี้ ค่อยคิดอ่านหาหนทางเถอะ เซียวอิงแค่นเสียงดังเฮอแล้วกล่าวว่าเฮ้อนับว่าท่านเข้าใจเหตุผลเสี่ยสินกล่าวอีกว่าแต่ว่าพวกเรายังไม่ได้จากแคว้นวาลาข้าพเจ้า ยังต้องการทราบที่อยู่ของทัวทัวปู้หัวนั้น ท่านพอบุกรุกเข้ามามาฮามู่ย่อมบังเกิดความตื่นตัว เคลื่อนย้ายมันออกจากกระโจมขาวเซียวอิงกล่าวอย่างตื่นตระหนกว่าท่านต้องการหามันทำอะไรหรือหรือว่าท่านคิดลอบสังหารมันเสี่ยสินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า คิดฆ่ามันมีความลำบากใด หากว่าทัวทัวปู้หัวถูกฆ่าตายมาฮามู่ได้แต่ขอขมาโทษต่อต้าหมิง รับรองไม่กล้าแข็งข้อแต่ว่าเราไม่คิดฆ่ามันรายละเอียดของแผนการในเวลาอันสั้นไม่อาจบอกกล่าวอย่างชัดแจ้งเราต้องล่วงรู้ที่อยู่ของมัน การมายังแคว้นวาลาครั้งนี้จึงไม่สูญเปล่าเซียวอิงขมวดคิ้วครุ่นคิดชั่วครู่จึงกล่าวหากว่ามาฮามู่ซ่อนตัวทอทอปู้หัวไว้ข้าพเจ้าก็สามารถสืบทราบร่องรอยของมันเสี่ยสินกล่าวอย่างสงสัยใจว่า หากว่าทัวทัวปู้หัวถูกย้ายที่อยู่ร่องรอย ต้องมิดชิดกว่าเดิม มีคนล่วงรู้ไม่กี่คนท่านมีหนทางสืบทราบได้หรือ เซียวอิงยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าท่านวางใจข้าพเจ้ามีหนทาง ปากกล่าววาจาในใจครุ่นคิดที่ข้างกายมาฮามู่มีองค์หญิงซามู่เอ๋อที่นอนเตียงเดียวที่นอนเตียงเดียวกันฝันคนละอย่างยังมีข่าวคราวใดที่ไม่อาจสืบทราบได้ ซึ่งคำว่านอนเตียงเดียวกันฝันคนละอย่างเป็นสุภาษิตบทหนึ่งหมายความว่าต่างคนต่างความคิดเสี่ยสินกล่าวด้วยความยินดีว่าอย่างนั้นประเสริฐแท้ท่านพอจากไปมาฮามู่ต้องโยกย้ายที่อยู่ของมัน ท่านสืบเสาะร่องรอยของทัวทัวปู้หัวก่อนพวกเราค่อยคิดอ่านกัน หารือถึงตอนนี้เจ้าจืดจินถลันเข้ามาใหม่กล่าวอย่างร้อนรนว่าพวกมันมาแล้ว นี่เป็นที่พักของผู้แทนพระองค์ห้ามมิให้ผู้ใดบุกร่วงล้ำ สิงเหลยกับเฟยเฮ่อเว่ยตลอดจนราชองครักษ์ต้าหมิงเห็นมาฮามู่กับพวกควบหมามาถึงจึงด่าหน้าออกไปสกัดขัดขวาง บังอาจที่นี้เป็นพื้นที่วาลาเราใครกล้าขัดขวางมาฮามู่อ๋อง <laughs> หน้าหัวร่อธงมังกรขนดของต้าหมิงปักตั้งอยู่ที่นี้ผู้ใดกล้าขัดขวางทั้งสองฝ่ายโต้เถียงกันวุ่นวาย มาฮามู่ชิงสะกดนักรบในสังกัดไว้ตนเองนั่งตระงานบนหลังมากล่าวกับราชองครักษ์ต้าหมิงว่ารบกวนเรียนต่อผู้แทนพระองค์ว่ามาฮามู่ขอเข้าพบ กระโจมใหญ่ของผู้แทนพระองค์มีเพียงหลังเดียวดังนั้นมาฮามู่ไม่กลัวสตรีนางนั้นจะหลบลี้หนีหายราชองครักษ์ต้าหมิงพอรายงานเข้าไปเจ้าจือจินก็ออกมารับหน้าประสานมือแล้วกล่าวว่า ท่านอ๋องไฉนมาแล้วมาฮามู่พลิกตัวลงจากหลังม้าแล้วกล่าวว่าเราผู้เป็นอ๋องฟังว่ามีคนบุกรุกที่พักของไต่เท้าผู้แทนพระองค์ไต่เท้าพำนักอยู่ในค่ายเราเรามีหน้าที่อารักขาไต่เท้าจึงรีบรุดมาชมดู เจ้าจือจินแหงนหน้าขึ้นหัวร่อแล้วกล่าวว่า <laughs> ท่านอ๋องล้อเล่นแล้วเมื่ออยู่ที่นี้ยังมีผู้ใดกล้าคิดร้ายต่อเราเมื่อครู่เพียงเป็นหญิงสาวนางหนึ่งรุดมาเพื่อหารือเรื่องราวกับเราท่านอ๋องเชิญเข้ากระโจมมาฮามู่ติดตามเจ้าจือจินเข้ากระโจมใหญ่ของผู้แทนพระองค์ต้าหมิงเห็นอูหลันถูยานั่งอยู่หลังโต๊ะเตี้ยสำหรับแขกเรือ ที่ด้านหลังยังยืนไว้ด้วยราชองครักษ์เคลาคลึ้มผู้หนึ่งมาฮามู่กวาดมองอูหลันถูยาต้องตากระจ่างวูบตะลึงลานอย่างไม่คาดหมายหญิงสาวนางนี้สวมชุดยาวของมองโกแม้อยู่ในท่านั่ง ร่างถูกห่อหุ้มอยู่ในชุดยาวไม่อาจเห็นส่วนโค้งส่วนเว้าแต่ปราดแรกที่เห็นให้ความรู้สึกคล้ายผีเสื้อที่ประเปรียวถ่ายทอดความงามอันเย้ายวนออกมาใบหน้านางแม้งดงามแต่เป็นความงามที่สดใสเย็นชาเปรียบกับสตรีบนทุ่งหญ้าที่มีร่างกายแข็งแรงและผิวพรรณที่หยาบกร้านนางมีรูปร่างสูงระหงผิวพรรณก็นวลเนียนประดุจหยกมาฮามู่ต้องครุ่นคิดทุ่งหญ้าเรากลับบ่มเพาะหญิงสาวที่งดงามเช่นนี้นางหนึ่งหรือ รอจนเห็นตาสีฟ้าของอูหลันถูยาค่อยทราบว่านางเป็นเลือดผสมมิน่าเล่าจึงมีรูปโฉมโนมพรรณเช่นนี้มาฮามู่ความจริงเข้าใจว่าหญิงสาวที่เป็นที่ต้องตาของทัวทัวปู้หัวถึงกับออกปากร้องขอคงมีรูปโฉมอยู่หลายส่วน ยามนี้พอพบผ่านค่อยทราบว่านางไม่เพียงมีรูปโฉมอยู่หลายส่วนหากมีรูปโฉมถึงสิบสองส่วน มันความจริงคิดถอนความโอหังของฮาสือฮาค่อยบอกให้ฮูหยินไปตกแต่งหญิงสาวนางนี้ แต่คราครั้งนี้กลับบังเกิดความคิดใคร่ครอบครองจริงๆอูหลันถูยาเพียงกวาดมองมาฮามู่แวบหนึ่งจากนั้นผงกศีรษะต่อเจ้าจือจินแล้วกล่าวว่าใต้เท้าเมื่อมีแขกข้าพเจ้าก็ขออำลาเจ้าจือจินกล่าวขึ้นว่าแม่นางค่อยๆเดินราชองครักษ์จูส่งแขกแทนเรา มาฮามู่เห็นราชองครักษ์เคลาคลึมนั้นส่งอูหลันถูยาออกไปไม่อาจห้ามปรามได้แต่อดถามเจ้าจือจินมิได้ว่าแม่นางนี้มีรูปโฉมคล้ายหญิงรับใช้ที่ข้างกายของหู่อาฮาถุนนางหนึ่งไม่ทราบว่านางมาหาใต้เท้าผู้แทนพระองค์ด้วยเรื่องใดเจ้าจือจินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า <laughs> เพียงเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ควรแก่การเอ่ยถึงตอนนี้ท่านอ๋องวางใจแล้วกระมังหากว่ายังบังเกิดจิตคิดร้าย ราชองครักษ์ของเราไหนเลยปล่อยให้นางเข้าค่ายมาท่านอ๋องเมื่อมาถึงก็เชิญนั่งลงพวกเราจัดน้ำชาให้กับท่านอ๋องมาฮามู่มาแล้วแต่ไม่ได้รับคำตอบอันใดหลังจากเลียบเคียงถามอยู่ครึ่งค่อนวัน สุดท้ายพกพาความมึนงงสงสัยจากไป มันคาดเดาเจตนาการมาของอูหลันถูยาไม่ออก แต่ไม่เห็นว่านี่เป็นความคิดของหญิงรับใช้เช่นอูหลันถูยาหาสือหาก่อกวนงานเลี้ยงรอบกองไฟก่อน ต่อจากนั้นส่งอูหลันถูยาไปโปรยหวานเสน่ห์ต่อท่านขานคิดวางตัวบุคคลอยู่ข้างกายท่านขาน ยามนี้ยังใช้ให้หญิงสาวนางนี้มาเข้าพบผู้แทนพระองค์ต้าหมิง มันที่แท้คิดทำอะไร มาฮามู่จับต้นชนปลายไม่ถูกหลังจากกลับไปได้แต่ปฏิบัติการล้อมคอกก่อนวัวหายย้ายที่พักของทัวทัวปู้หัว ว่านสงลิงกับกงซุนต้าฟง ความจริงถูกจัดให้อยู่ในกระโจมขาวสวมรอยเป็นเสินฮั่นพ่อมด สุดท้ายกลายเป็นคนเลี้ยงสัตว์ในชนเผ่าของมาฮามู่ เพื่อความแนบเนียนสมจริงมาฮามู่ยังเสาะหาสตรีสองนาง กับเด็กชายและหญิงหลายคนสวมรอยเป็นบุตรภรรยาของมัน ขณะเดียวกันเปลี่ยนตัวคนเลี้ยงสัตว์ซึ่งอยู่ในกระโจมโดยรอบสิบกว่าหลังเป็นคนสนิทของมันฮาสือฮาได้รับรายงานจากชนเผ่าของมันว่าคนเลี้ยงสัตว์สังกัดชนเผ่าไท่ผิงกับปาถูปัวหลอรุกคืบใส่พวกมัน จำกัดพื้นที่เลี้ยงสัตว์ของพวกมัน ลักษณะคล้ายคิดโอบล้อมไว้ สร้างความโกรธแค้นแก่ฮาสือฮายิ่งรีบรุดกลับที่มั่นของมันเนื่องเพราะคนเลี้ยงสัตว์ของชนเผ่าไท่ผิงกับปาถูปัวหลอรุกล้ำพื้นที่ของพวกมันทั้งสองฝ่ายเกิดการกระทบกระทั่งไม่หยุดหย่อนอามู่เออซึ่งเป็นน้องชายของฮาสือฮา รับมอบหมายให้ดูแลชนเผ่าแทนมันชั่วคราวไม่ได้รับคำสั่งจากพี่ใหญ่ไม่กล้าตัดสินใจสู้รบหรืออ่อนข้อเป็นเหตุให้คนเลี้ยงสัตว์ในสังกัดตัดพ้อต่อว่าผู้นำชนเผ่าตนเองเป็นการใหญ่ฮาสือฮาพอมาถึงอามู่เออค่อยโล่งอก หลังจากที่ฮาสือฮาทำความเข้าใจกับสภาพโดยรอบก็สั่งให้ชนเผ่าของมันติดอาวุธเตรียมตอบโต้ขณะเดียวกันก็ลอบระดมกำลังเตรียมรับมือการคุกคามจากชนเผ่าของมาฮามูสถานการณ์เขม็งตึงเครียดถึงขีดสุด หลังจากมาฮามูดำเนินการกดดันต่อชนเผ่าของฮาสือฮา ก็ใช้คนจัดของมั่นไปยังที่พักของฮู่อาฮูหยิน คิดรับอูหลันถูยาเป็นอนุภรรยา ในความคาดคิดของมาฮามู ภายใต้การกดดันจากมันไท่ผิงและปาถูปัวหลอ ฮาสือฮาไม่กล้าแตกหักกับตนเอง ต้องยกอูหลันถูยาให้เพื่อสงบเรื่องราว หาทราบไม่ว่าฮู่อาฮูหยินมีพลังศรัทธาต่อผู้สืบเชื้อสายเจงกิสข่านอย่างแน่วแน่ภายใต้ขีดความสามารถของนางต้องไม่ยินยอมให้ผู้ใดลบหลู่ศักดิ์ศรีของท่านข่านเด็ดขาด ท่านข่านชมชอบอูหลันถูยาเมื่อคิดรับนางเป็นอนุภรรยามาฮามู่ในฐานะขุนนางไหนเลยแย่งชิงสตรีกับท่านข่าน ซึ่งเทียบเท่าเจ้าชีวิตได้อีกประการนางรับปากท่านข่านแล้วไม่อาจกลับกลอกคืนคำฮู่อาฮูหยินดำเนินแผนทวงเวลาตรึงตัวแทนของมาฮามู่ไว้จวบกระทั่งฮาสือฮาผู้เป็นสามีวางกำลังตระเตรียมตอบโต้แล้วเสร็จ ฮู่อาฮูหยินค่อยเปลี่ยนท่าทีฟาดโบยตัวแทนของมาฮามู่เที่ยวหนึ่งขับไล่มันกลับไปการแสดงออกของฮู่อาฮูหยินทำให้สถานการณ์ของทั้งสองฝ่ายยิ่งเคร่งเครียดกว่าเดิม มาฮามู่ความจริงคิดรอจนทูตต้าหมิงเดินทางกลับค่อยลงโทษสั่งสอนฮาสือฮา แต่ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอยู่เหนือความคาดหมายของมันท่าทีที่แข็งกร้าวของฮาสือฮาสองสามีภรรยาสร้างความโกรธแค้นแก่มันเห็นแน่ชัดว่า ยากหลีกเลี่ยงจากการแตกหักแล้วลมฝนก่อตัวตั้งเขาเมฆดำทะมึนแผ่ปกคลุม ซิงเหลยกับเฟยเฮ่อเว่ยชมดูทิวทัศน์อยู่หน้ากระโจมเฟยเฮ่อเว่ยกล่าวแสดงความคิดว่าในความเห็นเราใต้เท้าพวกเราเป็นดาวไม้กวาดไปถึงที่ใดเกิดความวุ่นวายที่นั้นคำพูดพอกล่าวที่ด้านหลังบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังขึ้นตอนนี้แขวนวาลาวุ่นวายถึงเพียงนี้หามีส่วนเกี่ยวข้องกับเราไม่เฟยเฮ่อเว่ยสะดุ้งเฮือกหันขวับไปเห็นเสี่ยสินยืนอยู่ที่ห่างไปต้องตะกุกตะกักว่าแต่แต่ไต่เท้า เสี่ยสินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าอย่าได้เอาแต่ท่องเที่ยวแล้วตอนนี้กลับไปพักผ่อนค่ำคืนนี้ติดตามเราไปทำงานกันเซี่ยงเหลยลิงโลดขึ้นมาถามขึ้นว่าไต่เท้าพวกเราคิดทำอะไรเสี่ยสินยกมือไพล่หลังเดินออกไปแล้วกล่าวว่าเราไม่ได้บอกว่าความวุ่นวายหลังจากนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา